ไป
อะไรเหรอครับ
ขโมยสมบัติให้ฉันหน่อยสิ
ขโมยสมบัติแล้วครับได้เลยครับกับผมจัดให้
แม่มัวเมา
เจ้าเรือชอบใครจะมาขโมยสมบัตินะวะเนี่ย
พ่อทอง
ชอบ หัวเจ้า
เขาบอกใครรับเพราะพริ้ง
ซิง ชิงฮ่าฮ่าฮ่า ได้แล้ว กลับขึ้นเรือกัปตันครับผมได้มาแล้วครับสมบัติ
โอเคขอบคุณมาก
นี่ครับผมขโมยกว่าจะได้มาดาบผมหงิกงอเลยครับนี่นี่นี่ดึงดึงดึงดัง
เดี๋ยวฉันขอแปลงร่างไปรีวิวก่อน
ครับ
ทึงทึงทึง
มีสิ ฝีปากเก่งลือชื่อ
อ๋อได้ครับสมบัติมาแล้วครับ
ดีมาก
ทำไมท่านถือปืนล่ะครับปืนมันไม่น่าใช่ของโจรสลัดนะครับแบบนั้นผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นเลยครับ
อ้าวชอบปืนแบบนั้น
แบบว่าแปลกมากอะ
พี่บัว
แล้วท่านทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ว้าว
เดี๋ยวกับผมขอไปตามไปเรือก่อนนะครับ
ใช่ ท่านบวชอยู่ที่วัดโพนี่
อยู่ข้างในเฟมันเป็นเหรียญทอง
เอาเร็ว เร็วเร็ว
ข้างในมันเป็นเหรียญทอง
เฟีย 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 เฟีย
เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเถอะนะครับ โอเค เดี๋ยวไปรีวิวมารีวิวแล้ว
อะไรเหรอครับท่านจะให้กับผมรีวิวเหรอครับ
นายทำเสียงดีๆก่อนสิ
โอเคครับกับผมมาแล้วครับ
แบบคนธรรมดาแบบฉันเนี่ยพูดแบบฉันเนี่ย
โอเค ถ้ามีอะไรให้กับผมรับใช้ไหมครับ
ไม่ต้องกับผมกับเห็นอะไรหรอกพูดแบบธรรมดาธรรมดา มันพี่น้องกัน
วันนี้จะมาเปิดหน้ากันนะครับทุกคน หนึ่งสองสาม
จำได้ไหมคะ
เราเปิดหน้าแล้ว
อ่ะ
โอเควันนี้นะคะทุกคนเราก็ ผมเป็นแขกรับเชิญจากช่อง Roshit and Chain นะครับผมในช่อง YouTube ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพิ่มกันด้วยนะครับให้ถึง30คนนะทุกคน อยากได้ผู้ติดตามเยอะๆมานานแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ช่องนี้อย่าลืมติดตามให้น้องด้วยนะ วันนี้เราจะมารีวิว
ผู้ติดตามโคตรน้อยเลยบอกเลย
เหรียญทองหีบสมบัติช็อกโกแลตนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาในแนวโจรสลัด บ่อยนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปไม่ spoil ดีกว่า แต่ก็ spoil นิดนึงก็ได้คลิปช่อง Roshit and Chain เนี่ยจะมีคลิปใหม่เพิ่มขึ้นมา ขอ spoil นิดนึงเป็นสไตล์โจรสลัดแต่ว่าผมรีวิวคนเดียวนะโอเค spoil แค่นี้พอละวันนี้จะมารีวิวหีบสมบัติกันนะครับอันนี้เป็นสมบัติเหรียญทองช็อกโกแลต เดี๋ยวให้น้องถือผมไปเอากรรไกรแป๊บ
โอเค
อาวุธลับช่องเราอยู่ไหน
อาวุธลับช่องเรา
ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคอาวุธลับช่องเรามาแล้วไม่น่าจะคมมาก
โอเคครับ
ก็ มีช่องหนึ่งนะครับที่ รีวิว เหรียญเงินในหีบสมบัติสวยๆนะอันนั้นเป็นเหรียญเงินแต่อันนี้เป็นเหรียญทองนะทุกคน
ใช่เหรียญทองไม่อร่อยแต่ผมชอบ
ตอนนี้แกะมาแล้วครับอันนี้เป็นเหรียญทอง
กินมานานแล้ว
ก็เราจะเปิดนะครับให้เกียรติเจ้าของช่องเปิดครับ เชิญคุณเปิดเลยครับ
เดี๋ยว ไปเปิดตัวก่อน
เมื่อเจ็บป่วยเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลชั้นนำสบายใจไม่ต้องสำรองจ่ายประกันสุขภาพมั่นใจ
ว้าว ว้า
รู้สึกว่าเหรียญมันจะเล็กลงนะคะทุกคนดูดิเหรียญมันเล็กลงมากเลย
ว เรียกลง
หน้าผมดูอ้วนขึ้นมากเลย ก็พรุ่งนี้นะคะผมจะเรียนซัมเมอร์ที่สันติชนแล้วนะทุกคน
คุณจะเป็นวัยรุ่นแล้วครับ
นี่ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเหรียญใกล้ๆเลยนะทุกคน ที่ผมได้มาเป็นแขกรับเชิญที่นี่เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกครับคือเจ้าของช่องเขาจะมาให้ผมถ่ายให้นะผมถ่ายดีผมถ่ายเก่ง ผมถ่ายดีกว่าเขาบอกว่างั้นนะ <coughs> เขาอยากให้ภาพช่องเขาสวยๆนะ นี่คือสมบัติแบบ slow motion ไม่ slow หรอก ก็ทั้งหมดเหรียญนะคะเดี๋ยวเราจะมานับให้ทุกคนดูกันนะ โอเคเดี๋ยวผมขอนับก่อน ทั้งหมดมี40เหรียญนะครับทุกค
จ้า
น
มีไว้นะครับผมสำหรับวัยรุ่นหรือว่าใครที่คิดว่าจะมีโอกาสที่จะสูญเสียหรือว่าอะไรก็ตาม
เดี๋ยวรีวิวให้
มีไว้ครับผู้ชายผู้หญิงซื้อได้
กินกันเถอะ
ขโมยช่องแล้ว ขอจบคลิปก่อนนะครับเป็น
ไม่
อัมกัชเชออัมกัชเชอ
รีวิวดีกว่า
ปิดไฟ นอน
กิน
ก็ ปิดไฟนอนได้
อ้ายามากินก่อน
เอาซิ
กิน โอ้ ว้าวสีสวย สีสวยไฟเซ็กซี่
ก็จะมาลองชิมดูนะผมรู้รสชาติมันแล้วนะครับ
มันก็รู้
ตั้งแต่ยังไม่ชิมผมก็รู้แหละ
แต่เราแบ่งกัน
เพราะเคยกินบ่อย แบ่งกันเหรียญเดียว
เรื่องใหม่วันนี้เนสกาแฟกระป๋องอัปเกรดเพิ่ม
คนละเหรียญ
อัปเกรดเพิ่มอาราบิก้า
กิน แบ่งครึ่งกันนะมันเปลืองเหรียญโอเค
ผมสองเหรียญ
อ่ะคืออะไร
นี่คุณเรียกว่าครึ่งนึงเหรอเนี่ย
สดชื่นจากดอกไม้ริมทะเลมาให้คุณ ใหม่ไฮ
ใหม่แม็กไก่ทอด ต้องลอง
โอ้ยจุดดำ
ใช่
เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งวิตามินซีเข้มข้น 30 เท่า ช่วยลดเลือนจุดคล้ำความเข้มขนาดและ
ทุกคน อาจจะ
คิดถึงตา
จำนวน
สงสัยว่า
เปีย
ในแบบซองแค่ 39 บาทกานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ทุกคน อาจจะ
กันเย่แต่ไม่ใช่ในแบบขืน
ไป
ไม่ได้ไปเลย
ได้สิคะ
อร่อยข้ามมิติกับขนมข้าวโพดกรอบ
ถ่ายนิดหน่อย
ใหม่ไวตามิไวอร่อยแบบ น้ำตาลน้อยลง
ดื้อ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 
เลมอนมีด้วยเหรอ
ไม่เคยลอง
โอเคครับจบคลิป
ต่อต้านตลอดเลย
เลมอนลองสิ
มา ผมอยากถามอะไรอย่างหนึ่ง ผมสงสัยครับสงสัยว่า เอ๊ะไม่ใช่สงสัย
โยนใน3 วัน
แล้วก็
น้องของผมตีลังกาเลยเหรอทุกคน